เอาปากเปล่าดีกว่า ท่านผู้แทนผู้บังคับการจังหวัดทหารบก ท่าน ผู้แทนผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็พี่น้องอส.ทุกท่าน ไม่มีข้าราชการวันนี้นะไม่มีการนำบ้านมีแต่อส.ผมดูแล้วเข้มแข็งนะตะกี้นั่งคุยกับน้องอยู่จังหวัดชายแดนมาด้วยกัน เดี๋ยวจะเสนอชื่อทั้งหมดไปสู้3จังหวัด เอาใครอาสายกมือ เดี๋ยวจะพาไปลุยเองอยู่กับน้องเข้ามาแล้วนะ น้องเนี่ยถูกไล่ยิงมาแล้วมาถามว่าประสบการณ์โดนไล่ยิงเป็นยังไง ของจริงนะของจริง ผมเนี่ย พระเจ้าคุ้มครองทุกครั้งเลย ไปเจอทั้งตะปูระบายเจอทั้งแต่ว่าคนอื่นโดนก่อน ก็อยู่รอดปลอดภัย เรื่องอส.สำรองเนี่ยผมถือว่าสำคัญยิ่ง มีหมู่บ้านหนึ่งที่ผมไปสร้างไว้ตอนเป็นรองผู้ว่าปัตตานีก็แข็งแกร่งจนทุกวันนี้ เป็นต้นฉบับเป็นต้นแบบเลยด้วยอส.เรียกว่าชุดคุ้มครองหมู่บ้านตัวย่อเรียกว่าชคบ.อยากให้จำลองอันนี้มาใช้ ถึงแม้จะพื้นที่ปกติแต่ว่ามีอันนึงที่มันแรงพอๆกันคือยาเสพติด ต้องใช้ชุดนี้เพราะฉะนั้นอส.สำรองเนี่ย ชื่อบอกอยู่แล้วว่า ท่านมาด้วยจิตอาสาอส.สำรองเนี่ยคือผู้ที่มีจิตอาสาเข้ามาแต่ว่ามีตำแหน่งหน้าที่อยู่ข้างหลัง ก็เดี๋ยวผมจะมีวิธีการที่จะเรียนท่านในอำเภอ ว่าจะต้องทำยังไง ถ้า ไม่ใช่ถ้าเดี๋ยวจะวางแผนจะพาไปดูระบบอส.สองที่ ที่หนึ่งทุกคนก็อยากไปแล้วหาดใหญ่ ผมไปสร้าง ระบบอส.สำรองที่รักษาเมืองหาดใหญ่ไว้ ตรงจริงมีคนมาทำก่อนแต่ว่าตอนผมเป็นรองผู้ว่าสงขลาเนี่ยท่านพี่พิเชษฐ์นิสัยจรแม่ทัพตอนนั้น ให้ผมไปช่วยวางระบบในสายปกครอง เพราะนั้นอส.สำรองนั้นก็ผูกพันกันมาก ที่ที่สองเนี่ยอยากให้ทุกคนไป ที่ที่สองเนี่ยอยากให้ไปทั้งหมดนี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวทางฝ่ายทหารต้องไปเตรียมรถถังไว้ก่อนรถหุ้มเกราะ จะพาไปดูบ้านสตาตำบลกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีที่ผมไปสร้างไว้ มี เมื่อก่อนเนี่ย ทุกอาทิตย์จะต้องไปงานศพ ที่บ้านหลังจากสร้างระบบนี้ขึ้นมา ผมสร้างเมื่อปี 53 เนี่ยปี 57 4 ปีแล้วไม่มีเหตุใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น โดยระบบอส.เพราะว่าอส.คือเขาเรียกว่ากองกำลังประจำถิ่น ประจำถิ่นก็คืออยู่กับที่ไม่ไปไหน อย่างน้องกับผมก็เวียนไปเวียนมาแต่อส.ไม่ไปไหน อยู่กับ แผ่นดินเกิดมาตุภูมิของตัวเองนะเพราะนั้นที่ผมเทียบชุดของผมว่าไม่ได้พูดเกินเลยนะยาเสพติดกับถ้าพูดภาษาพวกเราคือโจรแบ่งแยกดินแดนภาคใต้พอกัน พอกันเลยนะไม่ได้ต่างกันเลย เพราะนั้นเนี่ยท่านเมื่อจิตอาสาเข้ามาใส่เครื่องแบบนี่ท่านใส่ด้วยสมศักดิ์ศรีนะมีกฎหมายรับรองนะไม่ใช่มาแต่งกันเล่นๆนะถ้าใครไม่ผ่านหลักสูตรนี้แต่งเนี่ย ตำรวจจับแน่นอน แต่ว่า ยศก็อย่าไปใส่เกินของตัวเองนะเนี่ยถ้าอย่างนี้ไปติดโดนแน่ <laughs> ก็ดูแล้วกัน ทีนี้ สิ่งที่เราจะทำก็คือหนึ่งวินัย นะครับ การเป็น เขาเรียกว่ากำลังพลกึ่งทหารเนี่ยพลเรือนกึ่งทหารก็คืออสนี่แหละ จะต้องมีวินัยที่เข้มแข็ง หน่วยกำลังรบเนี่ยถ้าขาดวินัยแล้วเรียบร้อย นะครับ สองเนี่ย จะต้องมีการฝึก ก็คือแล้วแต่ภารกิจ คือฝึกความเชี่ยวชาญทักษะในการปฏิบัติการเขาเรียกว่าขีดความสามารถในการปฏิบัติ อันที่สองเนี่ยต้องมี นะครับ อันที่สามเนี่ย เราจะเรียกว่าวัฒนธรรม วัฒนธรรมของกำลังพลซึ่งท่านเป็นหัวหน้าส่วนราชการก็ดีเป็นกำนันผู้บ้านก็ดีเมื่อมาสวมเครื่องแบบเนี่ยต้องมีวัฒนธรรมของอส วัฒนธรรมอสก็เป็นบอกได้ว่ากำลังพลกึ่งทหาร หนึ่งการแสดงความเคารพต่อผู้บัญชา ต้องฝึกนะเขาถือเป็นนั้นมากนะแล้วก็ ถ้าสมมติว่าผู้บัญชาเดินมาด้านขวาเนี่ยก็ระวังไว้หน่อยผมเห็นหลายท่าน เดี๋ยวจะไปจิ้มตาผู้บัญชา เวลาขึ้นมาทหารท่านก็ขึ้นมาตรงๆนะแต่บางคนก็ ขอข้างในนี่เดี๋ยวจะไปโดนตาคนอื่นเนี่ยหลายคน นะครับคือ วัฒนธรรมหรือธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยระหว่างผู้ใต้บัญชาผู้บัญชาต้องเคร่งครัด นะครับต้องเคร่งครัดคำสั่งผู้บัญชาก็คือคำสั่ง สั่งแล้วต้องปฏิบัติ นะ สั่งปุ๊บก็รับทันที แล้วก็ฝึกนะฝึกของ ผมอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้มา6 ปีเต็ม เมื่อมีคำสั่งผู้ใต้บัญชาปุ๊บต้องทวนคำสั่งถ้ารับตอบทวน เพื่อการพลาดว่าไอ้ที่ฟังไปเนี่ย จำผิดไหมต้องทวนคำสั่งว่านายเขาสั่งปุ๊บทวน ฝึกไว้ สุดท้าย บุรีรัมย์เนี่ย จะเป็นเมืองที่ไม่ใช่เมืองธรรมดา เหตุผลเพราะว่าคนเข้ามา ไม่ใช่พันนะเป็นหมื่นหมื่นคน นะ แล้วก็อยากบอกทุกท่านนะครับ เรามีสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยท่านเดินไปก็ มีคนบอกว่าโอ้ เหมือนในหนังเลยนะมันนะมีคนหนึ่งยืนเหมือนนายพลอยู่หน้ากองบังคับการอสจังหวัด เขาบอกเหมือนนายพลเวสต์มอร์แลนด์เลย ท่านไปดูว่าเป็นใครนะ ยืนตะเบะทำความเคารพคนผ่านไปมา คือ จะใช้ประโยชน์ที่นี่ให้เต็มที่เพื่อช่วย สร้างบ้านสร้างเมืองบุรีรัมย์ให้เจริญ ก็คือเจ้ากองบสเนี่ยมาเป็นที่พักรับรอง โดยเอาตึกหน้านะครับ ท่านทั้งหลายผ่านอสมาแล้วต้องไปช่วยกัน อ้าวใครพูดภาษาอังกฤษได้ยกมือ ใครพูดภาษาฝรั่งเศสได้ยกมือ เอ้าใครพูดภาษาลาวได้ยกมือ โอ้โห เอา โอเคนะ ช่วยกันนะครับ เพราะว่ากำลังพลตำรวจทหารเนี่ยยังไงก็ไม่พอ นะกำลังหลักเราคือกำนันผู้ใหญ่บ้านกับอสสำรองอสตัวจริงก็ ไม่พอแน่นอน คนเข้ามาเป็นหมื่นๆคน เพราะนั้นนี่คือภารกิจสำคัญของอสสำรองอันหนึ่งนะครับ การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยถ้าใส่เครื่องแบบมันก็จะดูดี แต่ว่าก็แล้วแต่ว่า ถ้าไปทำงานอีกแบบหนึ่งก็ต้องทำใช้แบบหนึ่ง ผมไม่แน่ใจ ท่านนายอำเภอ คือ ถ้าเป็น ในสายงานของอสจริงๆ เครื่องแบบเนี่ยเขาจะมีอยู่ 3 ชุด ชุดปกติสีกากี กับชุดปกติ เขาเรียกว่าชุดอ่อน เสื้อจะเป็นสีขาว กับชุดฝึกแบบนี้ ทีเนี้ยผมอยากให้ว่าภารกิจบางอย่างเนี่ยต้องใส่ชุดอ่อน อสสำรองเนี่ยท่านไปเช็คระเบียบดูนะโอ้โหใส่ชุดอ่อนนี่โอ้โห ประเดชประคุณเลยเท่ระเบิดเลยนะ เสื้อจะสีขาวกางเกงสีกากีนะ เดี๋ยวผมดูนะบางคนต้องไปฮุดฟิตหุ่นก่อนเนี่ยเพิ่งใส่เลย นะ ถ้าจะใส่ชุดอ่อนนี่นะต้องฟิตหุ่นให้มันเปี้ย